ป๊อก-มาร์กี้ยกแก๊งเพื่อนดินเนอร์สุดหรูฉลองบ้านใหม่เสร็จแล้ว ถึงวันที่เฝ้ารอมานานนะคะ พร้อมแล้วที่จะพาแฟนๆไปร่วมแสดงความยินดีกับบ้านหลังใหม่ของป๊อกพัดสองกรและมากกี้ราศีเรียกได้ว่าตั้งแต่ก้าวเข้าไปในบ้าน สัมผัสได้ถึงความสวยงามสะกดสายตา รวมไปถึงบรรยากาศดี แถมวิวบ้านติดริมแม่น้ำสุดชิลสำหรับเพื่อนๆค่ะ จากนั้นป๊อก-มาร์กี้อาสาพาเดินสำรวจในหลายมุมของบ้านเลยนะคะ สัมผัสได้ถึงความใส่ใจในการออกแบบแล้วก็จัดวางสิ่งของทั้งหมดภายในบ้าน พาชมทั้งภายในบ้าน และก็บริเวณรอบๆบ้านบางส่วนแล้วค่ะ แต่ยังมีอีกหลายมุมที่ขออุบไว้ก่อนยังไม่ได้เปิดให้เห็น ขอเก็บเป็นไฮไลท์รีวิวให้แฟนๆได้ชมในโอกาสต่อๆไปนะคะ จากนั้นน้องสาวมารีน่าพร้อมด้วยเพื่อนๆทั้งในวงการบันเทิงและนอกวงการบันเทิง มาร่วมแสดงความยินดี งานนี้เจ้าบ้านใจดีมามี่มากกี้เลยจัดดินเนอร์สุดหรูไว้ต้อนรับพร้อมเสิร์ฟในบรรยากาศสุดชิลแสงพระอาทิตย์ค่อยๆตกริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยล่ะค่ะ